ขออีกรอบเดี๋ยวเราจะเดินอ้าวขออีกรอบนะครับเดี๋ยวตอนนี้น้องจะสั่งพร้อมยัง พร้อมน้องอ้าวโปติ โปติ อ้าวคนเฒ่าไหวไหมครับคนเฒ่า
คอยฝึกพูดคอยไปก่อน ต้องฝึกพูดตามเขาอะ
อ้าวพร้อม
ให้ฝึกพูดไม่ได้
พร้อม ก้าวสูง ปรับลูกขบวนเตรียมตัวสวนสนาม ว้า อัน แอนอาวุธเอฟไปเลย เดินเดิน เลย ผมจะสั่งซ้ายผมจะสั่งซ้ายนะ ดันมือปกติเลยแทงมือปกติ แทงมือปกติอาจารย์ ล่วง และขวา ครับ สบายเลย เลย
ยกเท้าสูงสูงยกเท้าสูงสูง
มือแกงปกติเลยนะครับ ล่วง เอาหยุด อ้าวโอเค